เจริญสุขเจริญพร ท่านสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาและผู้ใจบุญทุกๆท่าน วันนี้อาตมาภาพจะได้พาคณะญาติโยมมาชมสวนของคุณพ่อคุณแม่นะครับ เป็นสวนกาแฟแล้วก็ คนโบราณก็มีคาถานะ อันนี้ก็เป็นความรู้เขาเรียกว่าคาถา ถอนพัทธสีมา ที่ทำให้โรคภัยไข้เจ็บในสวน โดยเฉพาะพวก เชื้อราต่างๆก็จะหลุดหายไปคาถานี้ขึ้นต้นว่า ต้องนะโมสามจบก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สมโหะไนยะ สมุหคติสมุหคโต พัทธาเสมายังสมุหทิตัปโป เอวังเอหิ นะหลุดโมคลอนพุทธถอนทาเคลื่อน ยะเลื่อนหลุดลอย ขอให้โรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะ ที่เกี่ยวกับต้นไม้ทั้งหลายขอให้หลุดลอยไป อันนี้เป็นคาถาที่สำคัญนะครับเดี๋ยววันนี้ จะได้มาชมบรรยากาศของต้นกาแฟอันนี้คือเป็นตัวอย่าง ต้นกาแฟนะครับนี่เป็นดอกดอกนี้ก็รักษาสุขภาพได้ เอาเวลาตากแห้งก็จะ เอามาเป็นโรค ระบบ หัวใจนะครับ อันนี้ก็ให้เห็น โยมเห็นชัดๆกันเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆว่าแต่ละอย่างแต่ละสถานที่เป็นยังไงกันบ้างนะ ครับ อันนี้คือดอกกาแฟนะครับ อันนี้คือเจ้าของสวนกาแฟ อ่านี่กำลัง อ่าว่าไงลูกว่าไงครับสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่น้องสาว อ่าน้องสาวปลูกกาแฟไหมจ๊ะ เป็นกาแฟใช่ไหมครับเนี่ยตอนนี้
ใช่ค่ะ
เป็นกาแฟกำลังกำลังมีดอกเนาะ
กำลังกาแฟกำลังจะออกค่ะสวัสดีค่ะ
น้องน้ำสวัสดีนะลูกสวัสดีจ้าสวัสดีครับกำลังเก็บอะไรลูกกาแฟเหรอ อ๋อช่วยเก็บเหรออ๋อจ้าจ้าไป
กาแฟค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมสวนกาแฟกันนะครับ คราวนี้โยมแม่ปลูกทั้งกาแฟแล้วก็มีทุเรียนด้วยครับที่เห็นอยู่นี่ครับเป็นทุเรียน ครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันใกล้ๆขณะนี้กาแฟก็กำลังเป็นลูก ทั้งมีดอกด้วยแล้วก็ลูกก็ดกนะครับ โดนได้ไหมกาแฟ โน่นต้นกาแฟ อ่าต้นกาแฟนะครับ ตอนนี้ดอกกำลังโอ้ยดอกหอมมากครับผม เดี๋ยวดอกหอมมากเลยครับกำลัง สวยมากสวยงามมากครับดอกกาแฟใครที่ยังไม่เคยเห็นดอกกาแฟนะครับ มันก็มีลูกกาแฟนี่ดอกเต็มเลย นะครับ ดอกกาแฟ กำลังหอมครับหอมเต็มสวนเลยโอ้นี่ อ่ะอันนี้กำลัง ลูกเยอะมากเลย ตอนนี้แกสุกเลยใช่ไหมสุกเลยใช่ไหม
หมดเลยนั่นนะ
อ๋อ
ปีต้นนี้ก็
อันนี้อันนี้เก็บได้ยังไงเนี่ย
เก็บได้หมดแล้วนะ
อ๋ออันนี้ต้นนี้แม่บอกว่าเก็บได้แล้วครับลูกเป็นอย่างนี้นะโยมนะ อ๋อกาแฟ
ตรงนี้ต้นเรียน
อ๋อต้นทุเรียนเดี๋ยวนี้ต้นเห็นทุเรียนครับซ้ายมือนี่ต้นทุเรียน ก็แม่ปลูกทุเรียนกับกาแฟคู่กันเลยครับ นี่ ภูมิปัญญาชาวบ้านโอ้โหนี่สวยมากครับกาแฟ กำลังบานสะพรั่งเมื่อหลังฝนตกใหม่ๆครับเนี่ย
เพราะมัน
กลิ่นหอมมากครับผม เหมือนดอก
ทุกหมดแล้ว
หอมดอกอาการเหมือนดอกมะลิเลยครับ อ่าไปชมสวนกันต่อเลย นี่ครับกาแฟแม่กาแฟนี่ปลูกกี่กี่ร้อยต้นนะแม่
วันนี้ของแม่ ห้าหกร้อยได้หกร้อย
ห้าหกร้อยต้นโหเยอะนะครับ โหนี่สุกเด่งเงื่อมนะแม่
อืมอืม
อันนี้เก็บได้เลยใช่ไหมแม่
เก็บได้หมดเลยนี่
โอ้เก็บได้หมดเลยนะ โอ้สวยหมดเลย เดี๋ยวใกล้โหลดได้ไหมนี่
เจ็ดสิบ
อืม
ปีแล้วนะปีนี้ไม่รู้เท่าไหร่
โอ้จุดทิปในเรียนต้นไหนเดียวแม่ว่ามันต้นเรียกว่าเปลือนนะแม่
ฮะ ต้นนี้เป็นโบเดียน
ต้นทุเรียนนี่โอ้ต้นนี้งามมาก
นั่นแหละแต่ว่าปล่อยติดมันต้นนู้น
แม่ต้นเรียนตอนนี้มันกี่ปีแล้วแม่
สี่ปีปีนี้
สี่ปีแล้วต้นเรียนต้นนี้ครับนี่ต้นเรียนป่า
แต่ว่าต้นนี้ตั้ง
จะสังเกตว่าต้นทุเรียน นะครับต้นทุเรียนนี่ แล้วก็ที่สำคัญคือ ที่โคนนี่ครับเป็นทุเรียนป่านะครับแล้วก็ ข้างบนเป็นทุเรียนบ้าน นะครับ ครับ
ม่วนเพลงนี่เจ้า นี่แหละหมอนทอง
เป็นน่าจะเป็นหมอนทองไปได้ไหมหมอนทองไหม
หมอนทอง
สวนของพระครูประหลัดนะคะ เนี่ย
อ๋อของคุณพ่อคุณแม่
คุณแม่สร้างมาให้พระครูประหลัดนะคะ
โอ้โห
ของคุณ
นี่โยมแม่ขยันมากเลยครับนี่โยมแม่เราไม่ธรรมดา
ของวัน พระครูประหลัดก็จะมีทั้งสวนเรียนสวนกาแฟ
คุณแม่เรา โยมแม่อดทนมานะอุตสาหะมาเนี่ยลูกจบพ่อแม่นี่แหละ ทุนการศึกษาเล่าเรียน โอ้ดอกสวยมากเลยครับ ครับผม นี่ครับวันนี้ชมสวนคุณพ่อคุณแม่นะครับ
สวนปาล์ม
ใครอยากมาเที่ยวระนองช่วงนี้ก็จะได้เห็นดอกกาแฟ
สวนปาล์มนะคะไม่ชมบ้างสวนปาล์ม
ลูกกาแฟ กาแฟเต็มเลย
สวนปาล์มตัวไหน
โอ้ยดูตอนนี้สิครับสวยมาก โอ้ดอกเต็มมุ้นหน่อยไหมเนาะ
ติดเครื่องมันเอาไม่ออก
อืมซึ่งมันบานกี่วันได้ไหมนี่
ไม่เด็ด
นี่มันยัง
เนี่ย
สองสามมันก็
ผมค่อยเด็ดผมไม่เท่าเก็บทีเดียว
ลุกแล้วตัวช้าตัวดื้อตัวเลื้อมันก็ฮุบมันเลยนะมันติดติดดอก
อ๋อดอกเขาประมาณสามวันนะสามสองสามวัน
ทีหลังมันจะ
เอาเชื้อมันนี่ก็ได้
พอบอพอดอนนี้มันลุดแล้วก็ทีหลังจะอ้ออ้อรู้เลยนะ
อันนี้ไหมเนี่ย
เนี่ยพอดอนนี้พอมันดอนนี้ลุดถึงจะอ้อจะอ้อหลออ้อดูอ้อรู้ปีหน้าแล้วนะมันจะติดดอกติดติดรู้ปีหน้า นี่จะติดนี่มัดแล้วก็หลังมันจะรู้นี่มันจะแก้ขึ้นแล้ว
อ๋อ อ๋อหนึ่งดอกไม่ก็
อืม
มีมาไม่
มีไม่ขึ้น
อันนี้พอดอรุดถึงก็รู้ข้างในก็เป็นรู้เลยใช่ไหม
นั่นแน่เป็นรู้เลย
แปลว่าดอกกับหลอดอรู้ดอดอหนึ่งดอเท่ากับรู้หนึ่งรู้ใช่ไหม
นั่นแน่ นี่ไม่ใช่รู้นึงนี่จุกนึง จุกนี่ก็เหมือน
จุงอะไรรู้ไหม
ลอยรู้แล้วเหมือนปนี้นะเหมือนปนี้
อ๋อนี่พันนี้นะพันนี้นะ
จุกนึง อืม
คือดอกดอกนี่สมมติดอกหนึ่งช่อหนึ่งมีสิบดอกก็เท่ากับสิบลูก นะครับเนี่ยเป็นช่อช่อนี่กาแฟนะครับเห็นมันเป็นช่อช่อนี่ครับ หนึ่งดอกเท่ากับหนึ่งลูก ถ้าทำดอกร่วงหนึ่งดอกก็แปลว่าลูกหายไปหนึ่งลูก อืมกาแฟ
เดี๋ยวก็เอามั่งเลย
อืมแม่อะไรต้นปาล์มพาชมต้นปาล์มที่
โอ้
นี่โยมแม่เท่าแก่เราไม่ธรรมดามีสวนเรียนสวนปาล์ม ไปแลสวนปาล์มก่อน สวนปาล์มต้นปาล์ม แน่ ทุ่งปาล์มปูนะต้นไหมนะปูกี่ต้นไหมในปาล์มนี่
สองร้อยว่าสี่ร้อยว่าถึงไป
สี่ร้อยว่าต้น สี่ร้อยกว่าต้นปาล์มนะครับนี่ต้นปาล์ม ซึ่งเอาหลูไหมแม่ช่วงนี้ไหม ที่สวนปาล์มนะครับสี่ร้อยกว่าต้น
เนี่ยมันใต้ มันจะไม่รู้เลย
อ๋อ อ่าน้องสาวสุดสวยมาแล้วน้องสาวสุดสวย มาแลต้นลูกปาล์มหน่อย
คนใต้
อืมนี่ลูกปาล์ม
คนใต้ตัวดำ
ลูกปาล์มนี่ลูกปาล์มครับผม
เนี่ยโอนก็ไม่รู้ไอ้
อ๋อ
มาพี่ชายนะ มา ตามพี่ชายไปเลยค่ะ
ไปกันเลย
ตามพี่ชายค่ะ
ไปดูสวนปาล์มคุณแม่ครับ
นี่ สวนปาล์มของ พี่ชายค่ะ
เร่งไปเลยเร่งไปเลย
สวนปาล์มของพี่ชาย คุณแม่ อ่า มรดกตกทอดให้กับพี่ชายสวนปาล์มสวนทุเรียน นี่ ท่านด็อกเตอร์ค่ะ <laughs>
น้องสาวน้องสาวนี่ไม่ธรรมดานี่มีสวนยางสองแปลงเลยนี่ไม่ธรรมดานะน้องสาวเรานี่รวยเหมือนกัน
น้องด็อกเตอร์ นิดเดียว ของพี่ชายนี่
อันนั้นน่ะต้นดกไหม น่าดก
พี่ชายเราไม่ธรรมดา
โอ้ นี่ตอนนี้ตอนนี้ปาล์ม
สวนปาล์มเยอะแยะนี่สวนปาล์ม นี
นี่
่
ดูลูกปาล์มหน่อยลูกปาล์มนี่ครับสวนลูกปาล์ม นี่คือชาวสวนลูกปาล์มนะครับ ลูกปาล์มลูกปาล์ม ซึ่งก็ใกล้โลตอนได้ไหมในปาล์มนี่
เจ็ดบาทว่าเจ็ดบาท
อุ้ย
เจ็ดบาทสี่
เจ็ดบาทสิ
หมดหมด
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้รู้แล้ว เจ็ดบาทสี่
อ๋อเจ็ดบาทสินะไหมนะ พอได้เก็บนะนั่นนะ
มีวางนี้วางนี้ลงเลยอย่างเดียวอย่างเดียวหกบาทว่าเลย
สวนปาล์มพี่ชายอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้เหลือกิโลหกบาทกว่านะครับปกติปาล์มนี่ก็
อืมไปหมดเลย
ขายไปทั่วโลกแล้วก็น้ำมันปาล์มที่เรา รับประทานกันครับก็นี่เป็นเป็นชาวสวนชาวจังหวัดระนองปลูกกันเยอะครับมีปาล์ม สวนปาล์มสวนทุเรียนโยมแม่ก็มีสวนปาล์มสวนทุเรียน แล้วก็สวนกาแฟ
อ่า
สวนยางแล้วก็มีหมากด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ มีครบค่ะมีครบ
เห็นไหม สวนผสม
หมาก มีหมากด้วย
นี่ลูกสาวคนสวยชื่อน้องน้ำ
ชื่อน้องน้ำ
น้องน้ำ
ปั่นค่ะน้องน้ำปั่นค่ะสวัสดีค่ะนี่
สวัสดีจ้าน้องน้ำ น้องลูกน้องสาว
น้องน้ำ
ไปกันแล้วเสร็จแล้ว
แม่
เด็กใต้ตัวดำค่ะหน้าดำตัวดำ
ก็ไปกันแล้ว ใจดีจ้ะ
<laughs> นี่ เด็กนักเรียน
แม่จะไป
โรงเรียนธรรมรัฐ
แม่
จ้า
<laughs> คนดีนะคนดี
ดีค่ะ กลับบ้านกันแล้วเดินกลับบ้านเลยค่ะ
มีต้นอะไรครับ
พี่ชายคนเก่ง
น้องน้ำต้นอะไรลูกน้องน้ำต้นอะไรครับ
ต้นไหนลูกบอกลุงเจ้าเลย
แรงแรงกลางกลางลูกต้นอะไรนี้
ต้นไหนเลยต้นอะไร ต้นไหนได้ลูกพูดดิ ฮะ
ต้นอะไรลูก
ฮะ
ต้นหมาก เนี่ยต้นผักกะเหรี่ยงก็มี
เอ้า ไม่รู้ปือต้นหมาก
โอ้นั่นนั่นเป็นไงนะ
ต้นมาต้นหมาก
ไหนต้นงาผักเล่นเมื่อปลูกไปปลูกไปป่านี้ได้
สวน ลุงเจ้า
อ่า
ลุงเจ้ากลับบ้านแล้วลุงเจ้า
วันนี้วันนี้ได้ ได้ชมหลายหลายสวนเลยนะ อ่
ครับ
กินสเต็กมาเลย
า
มาตามมา
อ่าตามมาเลยตามมาเลย กลิ่นหอมทั้งป่าเลยครับ กลิ่นหอมทั้งป่าเลย
หอมดอกกาแฟ
ใช่ดอกกาแฟ
หอมดอกกาแฟนะคะ
อ๋อ โอ้บานด้วยไหมน่ะกาแฟ อืม
เนี่ยอนาคตของพระครูประหลัด สวนพระครูประหลัดค่ะ อืม มีทั้งสวนทุเรียน นี่
นี่ตรงนี้ด้วยนะ เออที่ตรงนี้
เอายื่นเลยแม่ คนชาวสวนนี่ต้องผ่านนั้นเลย เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว นี่คุณแม่
อ๋อ เอ๊ะไอ้
คุณแม่
ต้นแรกไม่เรียนนะแม่
เรียน
ทุเรียนหนึ่งยอมแม่นะเนี่ย
ทุเรียน
ครับ อ่ะ เดี๋ยวแม่ฝากคาถาคุณพ่อฝากคาถาไว้นี่คาถาอะไรนะ นะ คาถาได้ไหม ถอน
โทนผัด
ถอนถอนพัดสีมาใช่ไหม อ่ะโยมฟังดีนะคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็สมุหะนัยยะ
ในยะ
สมุหะคติ
สมุหะ สมุคโต
สมุหะคโตพัทธาเสมายังสมุหะทิตัพโพ
คาเสมา สมุหะนัต
เอวังเอหินะหลุด
เอวังเอหิ นะ โม
โมคลอนพุทถอนทาเคลื่อนยะเลื่อนหลุดลอย
พุท เคลื่อน เลื่อนหลุดลอย
ขอให้โรคภัย ที่เป็น พยาธิหรือใบไม้ กับผลไม้ให้หายไปณบัดนี้ด้วยเทินสาธุ
จบคลิป
เจริญพร ขอบคุณทีมงานนะครับน้องสาวสายหยุดสอนเกตรินน้องน้ำด้วยสวัสดีสวัสดีนะลูกสวัสดีจ้า คนสวยคนสวย
บ๊ายบาย
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
คลิปหน้า